เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตการทำวิธีวิธีการสร้างดาวหางง่ายๆบนโลกเรานะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆ เลยก่อนที่เราจะมาทำดาวหางกันเราต้องรู้ก่อนว่าองค์ประกอบของดาวหางประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับดาวหางก็ประกอบไปด้วยน้ำหรือน้ำแข็งนั่นเองนะครับ แล้วก็เศษหินเศษปูนนะครับ สารประกอบอินทรีย์ และก็ก๊าซแอมโมเนีย ทีนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ เรามีนะครับเศษหินเศษทรายเศษปูนนะครับ เรามีแอมโมเนียนะครับ เรามีน้ำนะครับ และที่สำคัญเรามีซีอิ๊วนะครับ ใช้แทนสารอินทรีย์นั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือไดรไอซ์หรือน้ำแข็งแห้ง เพราะเราต้องการทำมันเป็น ดาวหางนะครับ ทีนี้ สิ่งแรกเลยใส่เข้าไป เศษหิน เศษปูนนะครับทรายต่างๆใส่เข้าไป นะครับ จากนั้นก็เอาแอมโมเนียใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็น้ำ โอเค อ่าเราใส่น้ำเข้าไป แล้วเราก็คน อ่าคนให้เข้ากันก่อนครับ เอาละทีนี้เราจะทำให้มันเป็นดาวหางแล้วนะครับ อ่าลืมเกือบลืมสารประกอบนะครับ สารอินทรีย์ก็คือซีอิ๊วนั่นเอง ใส่ซีอิ๊วเข้าไปหน่อยอ่า เสร็จแล้ว คนหน่อย และสำคัญที่สุดคือน้ำแข็งแห้งไดไอซ์ เอาแล้ว เอาแล้วเราจะได้ดาวหางแล้วนะครับ โอเคเราจะได้ดาวหางมา หนึ่งก้อน เฮ้ย เป็นลูกปะเนี่ย
แตกเหรอ
แตก
ใส่น้ำเพิ่มหน่อย
เป็นไดไอคือ การจำลองดาวหางบนโลกเราไอ้ที่เราเห็นเป็นควันออกมาเนี่ยมันก็ใช้อธิบายแทนหางของดาวหางนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกับหางของดาวหาง อ่าอันนี้ก็สามารถที่จะ มาทำเล่นได้ที่บูธของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้กับดาวหางทำเอง